ทีนี้ อย่างนี้
ว้าย สีเหลืองเลยเหรอ
เหลืองอลาม
เหลืองเลยอะน้องหญิงโอ้ย
งามนะ
อันนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ว้าย
ต้องเป็นแบบนี้
เหลืองเลยเหรอ
ใช่
จะลงเหลืองเลย
นี่ นี่ผ้าไหมอย่างงามเลยนะเนี่ยผ้าไหม
แต่มันก็งามอยู่ผ้าไหมนะ
อืม ไหม
นี่ก็ชอบผ้าไหม
ยัง ยังหนาเลยนะ
ชอบผ้าไหมมากเข้าใจไหม
อืมนี่ แล้วก็มีแต่ผ้าไหมเนี่ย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 ก็มีแต่ผ้าไหมแต่ว่าอันนี้ยังหนาเลย นี่หนามาก
ไม่ใส่สีนี้เลยล่ะ
แต่
โอ้โห เหลืองอลามเลย
เหลืองอลาม งามแท้
เหลืองอลามงามแท้รุ่งเรือง <laughs> ศรีวิไล
เนี่ยเห็นไหมแต่ละชุด
ใช่ไหม
มีแต่คนถวายอันเนี้ย
ท่านพี่ เหลืองอลามงามแท้รุ่งเรืองศรีวิไล แท้ เอาเหลืองก็เหลืองเก็บ
เก็บ น่า
เรื่องอลามงามแท้ เรื่องเรืองศรีวิไล ว้า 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 เรื่องอลามงามแท้ รุ่งเรืองศรีวิไล